สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับชาวเทรนเนอร์โปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาสรุปนะครับว่าปี 2020 นะฮะโปเกมอนโกมีอะไรบ้างนะครับผมในปีใหม่นี้นะครับในวันนี้เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอให้เทรนเนอร์ทุกคนนะฮะประสบแต่โชคดี นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะฮะเรายังมีโควิดที่ต้องต่อสู้กันต่อไปอย่าลดการ์ดนะฮะใส่หน้ากากแล้วก็หมั่นล้างมือ นะครับผมอ้าวมาดูสรุปของปีที่แล้วกันดีกว่านะครับ ต้นปีนะฮะเดือนมกจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่ข้ามปีมานะครับ ก็คือปล่อยโปเกมอน ภูมิภาคยูโนวา นะครับก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาจากปี 2519 นะครับก่อนที่จะมีเหตุการณ์โควิดนะฮะซึ่งตัวผมก็ช่วงต้นปีผมก็นู่นเลยไปเล่นอยู่ญี่ปุ่นเลย นะครับผมประมาณนั้นนะฮะแล้วก็บอสที่ปล่อยมานะฮะก็จะเป็นพวก โวทารอสเทอร์เนรอสนะครับแลนโดลอสประมาณนั้นนะครับทั้ง3ตัวก็จะเป็นเทพแห่งลม นะฮะก็ตอนนี้ยังปล่อยมาแค่ร่างนี้อยู่นะครับ รอร่างสรรพสัตว์จะมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษที่ต้องซื้อตั๋ว นะครับ ซื้อตั๋วเล่นนะครับก็จะปล่อย ให้จับเกนแซกนะครับซึ่งก่อนที่จะเกนแซกจะเป็นอะไรอ่ะ ปกติจะมากับบัตรดำนะครับก็คือบัตรดำปกติจะปล่อยกับ ยิมที่เป็นยิม EX นะครับประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ปล่อยออกมาเป็นกิจกรรมต้องซื้อตั๋วนะตัวนี้ต้องซื้อตั๋วแล้วก็ใช้เงินจริงซื้อนะฮะใช้โปเกคอยไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับผมแล้วก็ได้เกณฑ์แซกกันมานะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับก็เราเจอเหตุการณ์โควิดกันนะครับผมทั่วโลกเลยมีปัญหากันมากออกบ้านกันไม่ได้ไปทำอะไรกันก็ลำบาก นะครับ ก็เลย มีกิจกรรม ไม่ใช่มีกิจกรรมสินะครับก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการเล่นโปเกมอนโกนะฮะก็กลายเป็น เหมือน stay at home นะฮะคือเล่นจากที่บ้านได้ ประมาณนั้นก็คือ พวกน้ำหอมเกิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับคือใช้น้ำหอมไม่ต้องเดิน เมื่อก่อนเนี่ยจะใช้น้ำหอมต้องเดินนะฮะเดินเดินเดิน200เมตรเกิดตัวหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าไม่เดินก็5นาทีเกิดตัวหนึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเกิดเยอะขึ้นกับน้ำหอมนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำหอมได้นานขึ้นเป็น1ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวกเราก็ต้องมาใส่หน้ากากกันนะครับในปีนี้เราก็ต้องยังคงต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะครับแล้วก็หมั่นล้างมือกันด้วยนะครับสำหรับโปเกมอน เล่นที่บ้านก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับก็จากเดิมที่ เรามีบัตรตีบอสใช่ไหมครับ บัตรฟรีที่เป็นบัตรสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็บัตรสีเขียวที่ซื้อมานะฮะ แล้วก็จะมีบัตรตีบอสพิเศษที่เป็นบัตรดำก็คือเป็น EX card นะฮะ ที่จะได้รับเชิญคนที่ได้รับเชิญถึงจะได้ตี แต่ปีที่แล้วเราไม่ได้ตีเลยนะครับ EX card ไม่มีเลย เพราะว่าเหตุจากโควิดนะครับ ก็ ทีมงานโปเกมอนโกก็ออกรูปแบบใหม่มานะครับ เป็นการ์ดรีโมท นะฮะ รีโมทตีบอสกันนะครับ ก็คือสามารถตีบอสระยะไกลได้ นะครับ คือถ้าสมมุติถ้าเป็นคนอะไรอะคนตีบอสที่จะตีด้วยบัตรรีโมทนะฮะ ต้องอยู่ในระยะ ของแผนที่ในจอ คือถ้าเราเห็นยิมไหนอ่ะเรากดแล้วก็ใช้บัตรตีบอสเข้าไปตีได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเดินทางไปที่ยิมอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างอะไรเดีย ต่างประเทศก็ได้นะครับ โดยใช้บัตรรีโมทตัวนี้นะฮะ คือต้องมีคนเข้าก่อน1คนนะฮะ แล้วก็เชิญเพื่อนได้อีก5คน นะครับ แล้วก็บัตรตัวนี้ก็ จะตีได้แค่10คนนะครับ คือเชิญได้5นะฮะ แล้วก็เข้ามาได้อีก5นะครับ ก็จะเป็น10นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งถ้าสถานการณ์ปกติ บัตรรีโมทก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็ มีการจัดงาน Pokemon Go Fest นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Pokemon Go Fest เนี่ยนะครับ จัดแบบให้คนทั่วโลกเข้าร่วมงานโดยเล่นได้จากที่บ้านโดยประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเลยก็คือเล่นได้จากที่บ้านนะครับ ซื้ออันนี้ซื้อตั๋วเหมือนกันนะครับ ซื้อตั๋วแล้วก็ ในงาน Pokemon Go Fest เริ่มมีภาษาไทยมาแล้วนะครับ ตอนนั้นเริ่มมีภาษาไทยมาแล้วนะฮะแล้วก็มีทีมงานภาษาไทย นะฮะที่ทำโดยคนไทยเนี่ยนะครับ เริ่มติดต่อเข้ามานะฮะให้บัตร Go Fest ผม นะฮะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มีโปสเตอร์นะครับ ครบรอบ 4 ปีออกมานะครับ ก็ ในโปสเตอร์ครบรอบ 4 ปีก็เห็นโปเกมอนต่างๆนะครับ แล้วก็เห็นโปเกมอน Gen 6 ขึ้นมาด้วยนะครับผม เจ้าอะไรอะกบเทพนะฮะ มีในรูปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มีแก๊งบอลลูนนะครับบอลลูน นะฮะเนื่องจากเราเล่นกันที่บ้านใช่ไหมครับ เราไม่สามารถไปที่เสาได้นะครับ บางคนอยากตีเสาดงเสาดำอะไรเงี้ยนะครับ บางทีมันไม่มีก็ บอลลูนก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ก็คือจะมาทุก หก เป็นช่วงเวลานะครับ4เวลาก็คือ6โมงเช้าเที่ยง6โมงเย็นแล้วก็เที่ยงคืนนะครับ ประมาณนั้น นะฮะก็จะได้ตีบอลลูนได้นะครับ พอตีบอลลูนเสร็จนะฮะได้การ์ดขึ้นมาอะไรอะการ์ดที่จะไปตีหัวหน้าแก๊งนะครับ ถ้าเราสะสมการ์ดได้ครบ6ใบนะฮะ ตัวบอลลูนถ้ามาอีกนะฮะมันก็จะกลายเป็นหัวหน้าทีมแก๊งล็อกเก็ตนะครับ ก็เซียร่าอาหล่อ เซียร่าอาหล่อและพี่ล่ำอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คือต้องสะสมการ์ดให้ครบก่อนนะครับก็เป็นการดีนะฮะ ปีที่แล้วผมชอบบอลลูนดำมากแต่มันออกน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็มีประกาศบอลลูเนียสนะครับ ก็มี อะไรอะโคจิโร่ใช่ไหมเนี่ยบอลลูเนียสเนี่ยมาก็จะได้ตีนะฮะสองคนนี้นะฮะมุซาชิกับโคชิโร่ นะครับผมก็ตีสองคนนี้ตีง่ายครับ ตีไม่ยากนะครับผม แล้วก็ในช่วงโปเกมอนโกเฟสนะครับ ก็ได้ปล่อยมิวทูชาโดมานะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ใครซื้อบัตรโกเฟสก็จะได้มิวทูชาโดนะครับ ได้ทำ quest มิวทูชาโด นะครับผม ก็เป็นมิวที่คนอยากได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้นะครับ ปีหน้ามีมาแน่นอนนะครับ ปีเอ้ยไม่ใช่ปีหน้าสิ โอ้โห ปีนี้แหละครับ มีมาแน่นอนนะฮะสำหรับมิวทูนะฮะ ตีกันจนตายเลยครับ จะเอากี่ตัวก็ตีไปเลยนะครับนะฮะจากนั้นก็นะฮะนี่เรามี โปเกมอนร่างเมกามาใช่ไหมครับ ก็สามารถตี โปเกมอนร่างเมกาได้ที่ยิมนะครับ ตีเสร็จเราจะได้ Energy นะฮะของ Energy สะสมไว้สำหรับพัฒนาร่างเมกาซึ่งร่างเมกาตอนนี้ยังเป็นร่างชั่วคราวนะฮะ เป็นร่างชั่วคราวอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมง นะครับ คือการสะสม Energy เมกาเนี่ยนะครับใน 1 ตัวเนี่ยนะครับ ตัวครั้งแรกที่แปลงร่างเมกาจะใช้ 200นะฮะ200 Energy นะครับ ถ้าพัฒนาร่างไปแล้วนะฮะจะใช้แค่ตัวเดิมนะฮะอยากพัฒนาร่างเป็นเมกาอีกก็ใช้แค่ 50 นะครับ ประมาณนั้นตอนนี้ก็ปล่อยออกมานะฮะตีจากเสาดำ เอ้ยตีจากยิมนะครับตีโปเกมอนร่างเมกา จะได้ Energy นะครับ หรือทำ quest ก็ได้นะครับ จะได้ Energy เช่นกัน นะครับผม แล้วก็นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ คือจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ <coughs> ใครอยากได้ ตัวเมลตันนะครับ ต้องเอาโปเกมอนไปแลกกับคนที่มีเครื่อง Nintendo Switch นี่นะฮะ แล้วก็แลกกันไปครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือมีระบบโปเกมอนโฮมขึ้นมา ซึ่งเป็นระบบ เก็บโปเกมอนนะฮะแล้วก็เราแลกโปเกมอนกับโปเกมอนโฮมก็จะได้กล่องมาล่อเมลตันได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ในคลิปนะครับวิธีการเนี่ยผมมีให้อยู่แล้วนะครับ มีให้อยู่แล้วก็ลองหาใน channel ดูนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็มีการปล่อย โปเกมอนภูมิภาคกาลาเลียนมานะครับ คือร่างกาล่า นะครับ ก็จะมีอะไรอ่ะ เจ้านกนะครับ นกต้นหอมนะฮะซึ่งแปลงร่างเป็นเซอร์ไนท์ได้นะครับ มีม้านี่กลายเป็นไออะไรนะเขาเรียกม้าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ยูนิคอร์นเนี่ยนะครับ นะฮะสวยงามทีเดียว แล้วก็มีปล่อยมาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ร่างกาล่าเนี่ยนะครับ วิธีการแปลงร่างเจ้านกเนี่ยก็มีในคลิปในเว็บนะฮะลอง search หาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ Go Beyond นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย นะครับ ก็คือเราคือจะเดินไปข้างหน้าแหละมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปของโปเกมอน Gen 6 ซึ่งเราได้เจอแล้วทั้ง3ตัว นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ1ก็คือ จากเดิมที่ตันที่เลเวล40ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นเลเวลถึงเลเวล50เลย นะฮะซึ่งการเก็บเลเวลถึง50ไม่ได้ใช้แค่ XP อย่างเดียวนะฮะต้องทำ quest ด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องรีบครับ ใครถึง40ไม่ต้องรีบนะฮะโอ้โหบางคนเสียเงินเสียทองแต่ก็แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนนะครับ ก็จะสามารถเล่นไปถึงเลเวล50ได้นะครับผมเลเวล50เขาก็จะมีชุดมีอะไรให้นะฮะรายละเอียดก็มีอยู่ในเว็บอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Go Beyond Season นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยน รูปแบบในการเล่นเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มันจะไม่มี <coughs> นะฮะทีเนี้ยโปเกมอนที่เกิดเนี่ยนะครับ จะเริ่มเกิดเป็น season ละนะครับเป็น season สมมติ season ของหน้าหนาวก็จะมีโปเกมอนสำหรับหน้าหนาวมาเกิดแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับหน้าหนาวหน้าร้อนเดี๋ยวก็คงมี นะครับเพื่อทุกคนจะได้โปเกมอนที่มากมายมากขึ้นนะครับเนื่องจากโอ้โหยิ่ง gen มันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับโปเกมอนมันเยอะขึ้นเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะปล่อยโปเกมอนให้มาได้ครบกันทุกตัวนะครับทั้งคนเล่นใหม่และคนเล่นเก่านะครับผม แล้วก็เพิ่งผ่านพ้นไปเลยนี่ครับผมปล่อย quest นะฮะ เซราบี้ shiny นะครับเซราบี้ shiny นะฮะตัวนี้ก็ จากเดิมเนี่ยถ้าใครเล่นอยู่นะครับตัวธรรมดาถูกปล่อยไปนานแล้วนะฮะ ตัว shiny ก็มี quest มาให้ทำซึ่งง่ายมากด้วยนะครับ ง่ายมากด้วยซึ่ง ก็ได้ shiny กันไปนะฮะใครยังไม่ได้ก็รอตีนะครับเดี๋ยวพวก บอลลูนอะไรมันก็มาอีกไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องไปโอ้โหบางคนผมเห็น นะฮะไปหาซื้อตัวนี้รู้สึกจะแลกไม่ได้ด้วยนะครับเซราบีนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะมิสเตอร์ไมล์นะครับมิสเตอร์ไมล์ นะฮะซึ่งก็จะได้มิสเตอร์ลิมมาคนละตัวนะฮะ <laughs> ทางภูมิภาคกาลาเลียน นะฮะภูมิภาคกาล่าเนี่ยนะครับก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ต้องซื้อด้วย นะครับต้องซื้อบัตร นะฮะก็โดนด่ากันไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ซึ่งบัตรค่อนข้างแพงแล้วก็เหมือนอยากได้โปเกมอนตัวนี้เหรอซื้อสินะฮะ300 บาท200 บาทนะฮะก็โดนเทรนเนอร์ทั่วโลกกร่นด่าไปนะฮะก็เดี๋ยวก็คงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับกิจกรรมหลักๆของปีใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมี นะฮะ Go Battle League ใช่ไหมครับที่ ที่เพิ่มเข้ามาอีกในปีที่ผ่านมานะฮะก็คือสามารถ ต่อสู้นะครับกับเทรนเนอร์ได้ทั่วโลกนะครับผมแล้วก็มีการจัด rank อะไรว่าไปนะครับผมสำหรับปีหน้านะครับ เราก็จะรอเลยนะครับกิจกรรมโปเกมอนโกนะฮะทัวร์ เคนโตนะครับ คันโตนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ต้องซื้อตั๋วนะฮะ300 บาท นะฮะ300กว่าบาทแล้วก็จะได้จับโปเกมอนนะฮะในเขตคันโต นะฮะ โดยซื้อตั๋วแล้วเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าอะไรดี คุณจะได้จับแน่นอนเลยนะฮะก็คือมิว shiny นะครับมิว shiny ได้จับกันคนละตัวนะฮะนอกจากมิวธรรมดาที่ทำ quest นะฮะอันนี้ก็ซื้อตั๋วเพื่อจับมิว shiny นะครับผมแล้วก็ตั๋วราคา300 บาทนะครับจะได้จับโปเกมอนภูมิภาคคันโตนะฮะสำหรับคนที่เล่นใหม่ถ้ายังไม่มีก็ได้สะสมนะฮะจะปล่อยตัว shiny มาครบเลยนะฮะ น่าจะครบแหละนะครับคาบิกอนยังไม่มีก็ต้องปล่อยมาละนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่สาหัสสากรรจ์มากๆจริงๆนะครับ แต่โอ้โหผมก็ยังเห็นเทรนเนอร์ทุกคนหันมาเล่นกันเยอะขึ้นนะครับ ก็ ในส่วนตัวของผมนะครับปีหน้าก็คงต้องมีการพัฒนาตัวเองบ้างนะครับก็อาจจะทำคลิปให้มากขึ้นนะครับมีการสอนการเล่นการเทคนิคอะไรให้มากขึ้น นะฮะตามที่คนร้องขอมานะครับผมก็พยายามทำช่องนะฮะหรือว่าทำเพจนะฮะ ให้เพื่อนๆได้เล่นกันอย่างสนุกมากขึ้นละกันนะฮะจะได้บอกเทคนิคและทริคดีๆนะฮะในการเล่นโปเกมอนโกนะฮะก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่คอยติดตามนะฮะ ทางเพจแล้วก็ช่อง Channel PoGO Trainer แห่งนี้นะครับ เป็นอย่างดีตลอดมานะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์มาสวัสดีปีใหม่กันได้ นะครับท้ายนี้นะครับปีใหม่นี้นะฮะ ขอให้ชาวเทรนเนอร์นะฮะที่ติดตามช่องแล้วก็เพจของ PoGO Trainer นะฮะ ได้ shiny IV 100กันทุกตัวเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ